บุญนะคะจะเพิ่มจะลดขึ้นอยู่กับอะไรคะ
อารมณ์ อารมณ์ดี บุญก็เพิ่มทุกลมหายใจเข้าออกนะครับ สิ่งที่เราเคยสร้างไว้ในอดีต เกิดจากอารมณ์เราเนี่ยนะฮะ อารมณ์ดีด้วยสวดมนต์ไปด้วยแผ่เมตตาไปด้วย หลายเท่าฮะ ความสว่าง บุญปัจจุบันย้อนไปทางอดีต แล้วก็ ไปอนาคต ตามที่ตัวเองปรารถนานั่นแหละ ถ้าอารมณ์ไม่ดีอ่ะ บุญก็ไม่เข้า มันก็บันทึก อารมณ์ไม่ดีเข้าไป มันก็ มันก็ตัดอารมณ์ดีไม่ไม่มีแล้ว เรามีรูปมีนามนะฮะ มันพิจารณาง่ายๆมันไม่ยากหรอก เราอารมณ์ดีอยู่เนี่ย ไอ้ความไม่ดีในอดีตมันมาไม่ได้หรอกอารมณ์ดี ถ้าอารมณ์ไม่ดีอ่ะ ความดีมันก็ไม่มาอีกแหละ มันง่ายๆมันไม่ได้ยากหรอกอย่าคิดง่ายเอ๊ะฝึกกรรมฐานตั้งหลายปี ทำไมไม่ก้าวหน้าเพราะอารมณ์ไม่ดีบ่อยไง สร้างวัดก็หลายวัดสร้างพระก็หลายองค์ อารมณ์ไม่ดีมันก็ไม่ได้แล้ว เพราะลมหายใจ เรามีคือการบันทึกดีกับไม่ดี ถ้าอารมณ์ไม่ดีมันก็ตัดตอนสิ่งที่ดีตัดไปหมด ถ้าอารมณ์ไม่ดีชั่วโมงนึงล่ะหงุดหงิดชั่วโมงนึงมันก็ไปชั่วโมงนึงแหละ ถ้าอารมณ์ดีชั่วโมงนึงบุญในอดีตนะมาถึงปัจจุบันนะ มันก็มาตั้งชั่วโมง เพราะฉะนั้นถ้าเราไปฝึกกรรมฐานจริงๆจังๆท่านบอก ถ้าอยู่ที่อารมณ์นะถ้าอารมณ์ บ่อยๆนะอารมณ์ฝึกอารมณ์ดีๆบ่อยๆโดยใช้ คำภาวนาคำแผ่เมตตาเนี่ยยืนเดินนั่งนอนกินข้าวอาบน้ำเนี่ยฝึก ไม่กี่ปีหรอก กำลังจิตมีกำลังนะท่านบอก กำลังใจกำลังจิตนะเวลาโดนรูปรสกลิ่นเสียงมันจะไม่สะเทือน ถึงสะเทือนมันก็ไม่นานไม่ไม่ได้คิดนาน มันจะกลับมาตรงนั้น เพราะมันเข้าใจ ทีนี้การตัดภพชาตินะ มันไม่ได้ยากหรอกผมบอก อารมณ์ดี บ่อยๆมันก็เบา อารมณ์ดีบ่อยๆจิตมันก็เบานะฮะ อารมณ์หงุดหงิดกว่ามันจะดีแต่ใช้เวลาอีกอะ บางคนหงุดหงิดทั้งวันเลย บุญก็ไม่เกิดทั้งวันนั่นแหละ แล้วเมื่อไหร่มันจะเบามันก็ไม่เบาอีก ฝึกไปแล้วแบบ มันก็ไม่ได้ ได้เฉพาะตอนสวด มั่งนั่นแหละ พอออกมาก็หงุดหงิดอีกแล้วเดี๋ยวรูปรสกลิ่นเสียง โดนเสียงก็หงุดหงิดเห็นก็หงุดหงิดประมาณนี้ มันก็บันทึกความหงุดหงิดไป บุญก็ไม่มีบุญก็ไม่เข้า มันก็เลยช้า เห็นง่ายๆนะฮะ ช้า ช้ามากเลยฮะ เป็นตัวตัด ตัดกำลังอย่างดีเลยตัว ตัวอารมณ์ไม่ดีเนี่ย เพราะฉะนั้น ค่อยๆห่างจากความรู้สึกไม่ดี ห่างๆจากความรู้สึกทางโลก อย่างที่ท่านให้ฝึกทุกวันนะ ค่อยๆไป ยืนเดินนั่งนอนกินข้าวอาบน้ำ ก่อนนอนก็สวดให้หลับไป ไม่นานนะไม่กี่ปีหรอก ไม่เกินห้าปีหรอกว่าจริงๆแล้ว เราพอจะเห็นผลด้วยหรอก ถ้าฝึกมาห้าปียัง หน้ายังเหี่ยวเหมือนเดิมนะ ผิดแล้ว ผิด ผิดทิศทางหลวงพ่อละ หลวงพ่อท่านให้อารมณ์ดีฮะ แล้วสิ่งที่ดีก็จะเกิดในชีวิตเรา ชั่วชีวิตนี้เนี่ย ไม่มีอะไรมาทำอันตรายเราได้นะฮะ มีสุขมีทุกข์เราก็สามารถจะแก้ไขได้ ถึงทุกข์ทุกข์เราก็ไม่กลัวสุขเราก็ไม่ไม่เพลิน ทุกข์ไม่กลัวสุขไม่เกิน ทุกข์ไม่กลัว สุขไม่ติด ประมาณนั้นแหละ ทีนี้ทรัพย์ ทรัพย์ที่ว่าทรัพย์ข้างในอ่ะ เกิดจากเรา ตลอดเวลา ที่เราสวดคือความสว่าง ความสว่างจากบุญปัจจุบัน ย้อนไปอดีต ทรัพย์เราเนี่ยสามารถจะให้คน ให้โลกวิญญาณได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ชั่วโมง แม้แต่เรานอนนะ เราสวดเราหลับเนี่ย เราอยู่ในกรรมฐานนะ วิญญาณแถวนั้นมันมาสวดกับเรามันมาเอากับเราแม้แต่หลับนะ ก็ยังได้ ได้พวกได้บุญคิดดูนะ ยังว่าจะตื่นเลย ท่านเรียกว่าหลับได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนประมาณนั้นแหละเนี่ยลักษณะนะ เพราะจิตมีทรัพย์ จิตเรามีทรัพย์ทรัพย์ข้างใน ทรัพย์ข้างใน คือบารมีทั้งสิบ คือบารมีของพระ บารมีของบทที่เราสวด มันอยู่ในโลกนั้นไม่ไปไหนท่านบอก ทุกอย่างพิสูจน์ได้ท่านบอก แล้วในการเวียนว่ายตายเกิด ในอนาคตเนี่ยมัน มันเรื่องเด็กๆหรอกท่านบอก จะไม่กลัวอะไร ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นแล้วท่านบอก